สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามาดูรถคันนี้นะคะ ที่พร้อมใช้งานยังว่างยังโสดค่ะ เอกสารชุดโอนนะคะ ทะเบียนพร้อมนะคะ รับกลับได้เลย ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องทะเบียนค่ะลูกค้าคันนี้พร้อมเอกสารชุดโอนชุดมอบหน้าเรียบร้อยเลยค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์หรือยื่นผ่านทางธกสได้เลยนะคะคันนี้ยังว่างยังโสดค่ะ ก็จะเป็นเมกาหัวแคปนะคะ เครื่อง Jo7E ค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ แต่งสวยๆรอลูกค้าประมาณนี้เลย รอเจ้าของมาจับจองรับกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลอยู่นะคะ ตัวนี้ค่ะทางร้านทำขึ้นไว้ก็จะเป็นสีเขียวมุกนะคะ ชุดแต่งตามภาพเลยค่ะ ราวไฟ2ชั้น ขากระจกเป็นขากระจกแต่งจอจานชุบโครเมียมเนาะแปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์ส่วนแก้มก็จะใส่เป็นแก้มวิกเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยวตรงแก้มให้แบบนี้เลย บังฝุ่นหน้านะคะ จัดให้สวยๆเนาะ ตรงประตูนะคะลูกค้าเราจัดชุดโครเมียมให้ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนครอบขาอ่อนนะคะ แล้วก็คาดกระจกเนาะแคปนะคะ ติดแคปเลสนะคะ ตัวนี้สวยงามลงตัวอีกคันหนึ่งค่ะ รถคันนี้นะคะ สเปคกระบะก็จะอยู่ที่3เมตร60เซนค่ะ เสาสูงอยู่ที่80ระแนง2ไม้นะคะ ฝาข้างความทึบคันนี้อยู่ที่50เซนนะคะ ลูกค้าติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะ สวยๆแบบนี้ก็ยังว่างยังโสดนะคะ บอกเลยคันนี้สภาพสวยมากไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องแล้วก็คัสซีค่ะ คัสซีคันนี้จะเป็นคัสซีหน้าเต็มเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูภายในคอนโซลหน้ากันก่อน แล้วค่อยไปดูช่วงล่างงานคัสซีกันนะคะ ตัวนี้ ภายในค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นเบาะเรียง3ตัวแบบนี้เลย หุ้มให้ทั้ง3ตัว เบาะคันนี้เป็นน้ำตาลเข้มตะเข็บสีครีมค่ะลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นมีแคปข้างหลังนะ แคปก็จะจัดเข้าเซตกันนะคะ กับตัวเบาะข้างหน้าแล้วก็ตัวรอง VIP แบบนี้ค่ะ เราใส่ให้นะคะ ยาวๆไปเลย สวยๆนะคะ นี้ยังว่างยังโสดค่ะ มาดูงานช่วงล่างกันบ้าง ช่วงล่างคันนี้คัสซีใหญ่สวยๆแบบนี้กรองดักน้ำมันใส่เพิ่มเติมให้ประมาณนี้เนาะ รถคันนี้เป็นคัสซีหน้าเต็มค่ะลูกค้า แหนบเราเสริมเพิ่มเติมให้นะคะ รวมกันก็จะอยู่ที่7ตัว คันนี้เป็นคัสซีหน้าเต็มทั้งเส้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนชอบ 7E 210 นะคะคันนี้ Common Rail Turbo ค่ะ เป็นเครื่อง5สูบ รถคันนี้จะเป็นคัสซีนอก พร้อมใช้งานพร้อมเล่มทะเบียนค่ะ ยังว่างยังโสดรับกลับได้เลยนะคะ พร้อมวิ่งงานในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องงานทะเบียนเลยค่ะคันนี้ออกเรียบร้อยเนาะ ส่วนงานทะเบียนของทางอู่ลูกค้าไว้ใจได้เลย มั่นใจได้เลยนะคะ ได้ทุกคันค่ะ เพราะว่ารถนำเข้ามาปุ๊บเอกสารอินวอยซ์มาปุ๊บเราจะส่งทำทะเบียนเลย ไม่ต้องรอให้มีลูกค้าก่อนค่อยส่งเนาะ อินวอยซ์มาถึงนะคะ อู่จะส่งไปเลย บางคันรถยังไม่ได้ทำค่ะ อินวอยซ์มาถึงเราส่งทะเบียนเลย ถ้าลูกค้ามาชอบนะคะ อยู่จับจองเนาะ อยู่ในขั้นตอนของการทำเสร็จแล้วก็รับ บางคันทะเบียนออกไปพร้อมเลยนะคะ ลูกค้า มั่นใจได้เลยเรื่องงานทะเบียนค่ะลูกค้า เราไม่รอให้มีลูกค้าค่อยถึงส่งเนาะ ทางอู่อินวอยซ์มาปุ๊บส่งให้ลูกค้าเลย ถึงยังไม่มีลูกค้าก็จะส่งทำทะเบียนทันทีเลยนะคะ ลูกค้า ไม่ต้องห่วงเรื่องทะเบียนชัวร์ทุกคันนะคะ ออกทุกคันค่ะลูกค้า เราตามให้ทุกๆคันอยู่แล้ว มั่นใจได้เลยเรื่องงานทะเบียนนะคะ รถสวยมากๆนะคะคันนี้ยังว่างยังโสดนะคะ รอเจ้าของมาจับจองอยู่เนาะ สีเขียวมุกสวยมากนะคะ รถตัวจริงสวย อยากให้ทุกท่านได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เรายินดีบริการนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ ภาคเหนือเนาะ หรือว่า FC อยู่ต่างแดน คนไทยที่ไปรับ ทำงานนะคะหาเงินในต่างแดนทุกๆท่านนะคะ พี่น้องกันนะคะ คนไทยทั่วทั้งประเทศไทยเราเป็นพี่น้องกัน ทางร้านยินดีบริการดุจเสมือนญาติมิตรของเราเลยเนาะ เช็คให้นะคะก่อนออกจากอู่นะคะ เช็คความละเอียดรอบคอบทุกๆคันก่อนออกจากอู่นะคะ มั่นใจได้เลยผลงานของอู่หรรษานะคะ วันนี้ก็พามาดูคันนี้สุดสวยนะคะ เมก้าแคป Jo7e นะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีนอกพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า ถ้าชอบถูกใจตามที่ทางร้านรีวิวให้ได้ชมก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์ของอู่หรรษาเลยนะคะ 081-361-9239 ค่ะ 0892778549 นะคะ ยินดีต้อนรับยินดีบริการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ ยังไงก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจในคันไหนก็จับจองรอรับกลับไปใช้งาน ไปไว้ดูแลกันได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ